19 จังหวัดหนาวสุดขั้วประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเผย ปีนี้หนาวสุดขั้ว 19 จังหวัด มีฝนฟ้าคะนองนำมาก่อนระยะแรก 6-8 พฤศจิกายน ก่อนที่อากาศจะหนาวเย็นลง 7-13 พฤศจิกายน โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาประกาศ บริเวณพื้นที่อากาศหนาว 19 จังหวัด อากาศค่อนข้างหนาว 26 จังหวัด อากาศเย็น 16 จังหวัด พื้นที่ฝนตกหนัก 7 จังหวัด พื้นที่ฝนตกหนักมาก 7 จังหวัด เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ 6 พฤศจิกายน ในช่วงสายของวันนี้นะครับ ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะได้รับอากาศหนาวกันนะครับ ในช่วงวันที่ 7 จนถึง 13 พฤศจิกายนในระลอกนี้ แจ้งเตือนบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ส่วนบริเวณพื้นที่อากาศค่อนข้างหนาว ไล่มาเลยนะครับ ที่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แพร่ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี สิงห์บุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนอากาศเย็น 16 จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี อ่างทอง นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ฝนตกหนักนะครับ จะเน้นบริเวณภาคใต้ ไล่ลงมาเลยนะครับ พื้นที่ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณพื้นที่ฝนตกหนักมาก 7 จังหวัด ไล่ลงมาเลยนะครับ ที่บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากนะครับในวันที่ 7-12 พฤศจิกายน จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับในระยะแรก หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงนะครับ อุณหภูมิจะเริ่มลดลง กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 3-7 องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้นะครับ จะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ บริเวณภาคใต้ รวมถึงบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนัก รวมถึงนะครับ อากาศที่จะหนาวเย็นลงไว้ด้วยสำหรับการคาดการณ์ของฝนนะครับในบริเวณภาคเหนือ 7-8 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนอง 30-40% ของพื้นที่ ส่วนนะครับ 9-12 พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 15-21 องศาเซลเซียส ส่วนนะครับ ในช่วงเที่ยงถึงบ่าย สูงสุดอยู่ที่ 19-31 องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยนะครับ อากาศจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 6-11 องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความชื้นและความหนาวเย็นเข้ามา เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6-7 พฤศจิกายน อากาศจะเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองเข้ามา 30-40% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ในพื้นราบนะครับ ส่วนนะครับยอดภูอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอยู่ที่ 31 จนถึง 34 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น 8-12 พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 3-7 องศาเซลเซียส จะมีอากาศเย็นนะครับ กับจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-28 องศาเซลเซียส ในช่วงเช้านะครับในพื้นราบ ส่วนยอดภูอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียส โดยนะครับเที่ยงถึงบ่าย อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 28-32 องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความชื้นและความหนาวเย็นเข้ามา เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของภาคกลางนะครับ 6-8 พฤศจิกายน จะมีฝนฟ้าคะนอง 20-40% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรง โดยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับเป็นลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 9-12 พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรง โดยอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 18-20 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 29-31 องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกนะครับ 6-8 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า เที่ยงถึงบ่าย สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า 19-27 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 28-35 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 6-8 พฤศจิกายน ฝนฟ้าคะนองเข้ามาก่อนนะครับ 30-40% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ หลังจากนั้น 9-12 พฤศจิกายน อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 29-31 องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน บริเวณภาคใต้ เตรียมตัวรับมือในด้านของฝนตกหนัก คลื่นลมแรงนะครับ หรือ Storm Surge ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่ง ส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ขอให้ระมัดระวังอันตรายในเรื่องของสุขภาพ อากาศที่จะหนาวเย็นลงนะครับ ขอให้เตรียมเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวกันไว้ใส่ อบอุ่นร่างกาย ด้วยความห่วงใยจากช่องเตือนภัยพิบัติ ยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร